ได้หน่อไม้มาหน่อนึงอ่ะยายทองใส นั่นแหละว่าจะทำก็ลวกไปเป็นถุงๆไป ให้ญาติธรรมกินกันด้วย ถวายแล้วก็เหลือมาเนาะมันย่อยออกไป แต่เพื่อนข้างในล่ะคะอืมเราเราเข้าไปหาตั้งเยอะแยะแล้วมากมายแล้ว แต่เพื่อนข้างในนี่ยังไม่ค่อยเข้ามาก็ ไหนใครว่าห้องแม่เสงี่ยมไม่มีคนมานี่ไงก็มีแม่ทองใสกับแม่เล็กเนี่ย อ่ะพิมพ์หนึ่งมาค่ะมาเป็นเปิดห้อง ปกติก็มาร่วมห้องแม่เสงี่ยมแม่แม่สำลิดเนี่ยนะแม่สำลิดก็มาขึ้นห้องพร้อมแม่เสงี่ยมได้ง่ายๆโดยไม่ต้องไปค้นหา ก็จะมาขึ้นที่เฟซเรา เราก็เห็นกันเลยได้ทักทายกันเลยตอนเช้าตอนแต่ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะพูดถึงว่าพูดถึงว่าแม่เล็กมาก็ดีใจนะคะแม่เล็กมาก็ดีใจเพราะว่าแม่ ของ Facebook เขาตั้งไว้เนาะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหัวข้อเลยทีเดียว ส่วนมากนะคะก็เราก็คิดว่ามี เอ ไอ อยู่ข้างหน้า ถามว่าแม่เสงี่ยมไปหาเพื่อนไหมเยอะไหมง่ายๆโดยไม่ต้องไปค้นหา ก็จะมาขึ้นที่เฟซเรา เราก็เห็นกันเลยได้ทักทายกันเลยตอนเช้าตอน สร้างปฏิสัมพันธ์นะคะใครขึ้นมาก็ได้ เปิดค่าการมองเห็นของตัวเอง เนาะ อ่าหรือว่าทำคอนเทนต์ดีกว่านั่นเองทุกคนก็จบไปได้นะคะโอ้ยมีเพื่อนเข้ามาคนหนึ่งดีส่วนมากนะคะ ก็เราก็คิดว่ามี เอ ไอ อยู่ข้างหน้า ถามว่าแม่เสงี่ยมไปหาเพื่อนไหมเยอะไหมเพื่อนเราหลายคนถึงเส้นชัยกันหลายคนแล้วนะยายทองใสเพื่อนเพื่อนแม่เสงี่ยมเนี่ยถึงเส้นชัยหลายคนแล้ว สอง ทำงานต่อไปว่า ที่สุดแล้ว ที่สุดแล้วจะถึงไหน นะคะที่สุดแล้วจะถึงไหน อาอาจจะเป็นเพราะว่า เขา ไปไวกว่าวิ่งไวกว่าวิ่งเร็วกว่าประสานอยู่ในขณะนี้นะคะ ไลฟ์สดอยู่ที่อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยค่ะแล้วเพื่อนเพื่อนเราก็ จบ จบมาเหมือนกันจบหกหมื่นมาเหมือนกัน ก็ภาษี ต่างคนต่างก็ค่อยๆทยอยออกทยอยออกไป แต่ถามว่าเพื่อนๆข้างนอกเรา เพราะปกตินะสาวพันปีจะต้องฝากคอมเมนต์ขึ้นมา
คนสวยทำ
มันเนาะ ทั้งมะม่วงทั้งมะเขือพวงวันพระทีก็จะนำไปวัดทีนึง ก็ญาติธรรมก็ได้กินไปด้วยนะมีวันนั้น
คนสวยทำอะไรก็เด่นดังไป คนสวยนี่ทำอะไรก็พี่กำลังรับชมอยู่หรือว่าแม่ไม่เห็นคอมเมนต์หรือเปล่าเดี๋ยวเปิดเครื่องนี้
อ่า แต่ละหัวข้อนี่ก็ ก็ยากพอสมควรนะว่ายากก็ยากว่าไม่ยากก็ไม่ยาก นะคะ ถ้าถ้าถ้าเราพยายามแล้วนะคะ ผ่านไม่ได้ ก็จะท้อก่อนท้อก่อนแล้วก็ หยุดตัวเองไปอย่างนี้ก็มีนะคะ แต่สำหรับแม่เสงี่ยมแล้วทำงาน ว่าเราจะ ผ่านกฎข้อระเบียบ มาถึงจุดนี้ ใช้เวลาแม่เล็กเป็นคนแรกที่เข้ามา มีสาวพันปีสาวพันปีมากำลังรับชมอยู่ มีแม่เล็กเป็นคนแรกที่เข้ามาตอนบ่ายตอนเย็น เราก็จะได้สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้แต่ถ้าเรา ก้าวเข้ามาแล้วเราก็ อยากจะทำงานนะคะ อยากจะทำงานเสงี่ยมไม่ค่อยมีคนเหมือนแม่สำลิดพูดแหละ ห้องแม่เสงี่ยมไม่ค่อยมีคนมาเขาพูดแม่สำลิดพูดนะอันนี้จริงๆขออภัยนะคะ ขออภัยการ การต่อไม่ค่อยดี ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะไม้เอามาต้มเนาะมะเขือพวงก็มีนะเนี่ยเก็บมะเขือพวงมาไว้ในตู้เยอะเลย เราต้องเก็บไว้ถ้าเขาออกแล้วก็เก็บไว้ในตู้ เวลาไปวัดขออภัยนะคะ ขออภัยการ การต่อไม่ค่อยดี ขอตัวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ เพราะปกตินะสาวพันปีจะต้องฝากคอมเมนต์ขึ้นมา
คนสวยทำ
มันทานข้าวเย็น อ๋อ เมื่อกี้นี่ไป ลงไปข้างล่างท้ายสวน ได้หน่อยสวัสดีคุณยายทองสายกำลังรับชมอยู่มามามาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไม่มีเพื่อนเด้อยายทองท่านทุกคน ทั่วโลกเลยนะคะที่กำลังรับชมรับฟัง แม่เสงี่ยมสวนผสมแม่ฉันฟังไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะแม่เล็กอยู่ในขณะนี้นะคะ ไลฟ์สดอยู่ที่อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยค่ะตอนบ่ายตอนเย็น เราก็จะได้สร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้แต่ถ้าเรา คุณอนุรีลูกแก้วขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาสวัสดีค่ะ เข้ากล้องด้วยอ่ะแม่แม่เล็กแม่เล็กจะเข้าด้วยไหมคะพิมพ์หนึ่งมายายทองใส ยายทองใสจะเข้ากล้องกับแม่เสงี่ยมพิมพ์หนึ่ง สวัสดีค่ะ <laughs>
เครื่องนี้ดูก่อนหรือว่าไม่เห็นคอมเมนต์
ยังไม่เข้ามายังไม่เข้ามาเครื่องนี้ก็ยังไม่มีนะกำลังรับนะอดที่จะแวะไม่ได้เพราะเรามีเพราะเรามีความผูกพันกันเนาะมีความมีความผูกพันกัน ได้อะไรเนาะทำงานก่อน ถึงเส้นชัยหรือยังยายทองใสจ๋า แม่เสงี่ยมยังไม่ครึ่งทางเลยย่อยออกไป แต่เพื่อนข้างในล่ะคะอืมเราเราเข้าไปหาตั้งเยอะแยะแล้วมากมายแล้ว แต่เพื่อนข้างในนี่ยังไม่ค่อยเข้ามาก็ เพราะปกตินะสาวพันปีจะต้องฝากคอมเมนต์ขึ้นมา
คนสวยทำ
มันถึงฝั่งถึงฝาแล้วก็ ไปว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ คุณอภิญญากำลังรับชมอยู่ยังไม่เข้ามา คุณยายทองใสบอกค่ะขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะยายทองใส อ่า ให้คุณแม่เสงี่ยมได้มีเพื่อนด้วยเนาะ ใครๆก็ว่าห้องแม่เสงี่ยมไม่มีคน น่าสงสาร <laughs> นิดเดียวจะขึ้นร่วมห้องไหมยายทองใสพิมพ์หนึ่งมาแม่เล็กพิมพ์หนึ่งค่ะ ไม่พร้อมจ้าจะนี้ ต่างคนต่างก็ค่อยๆทยอยออกอืมทยอยออกไป แต่ถามว่าเพื่อนๆข้างนอกเรา ขออภัยเด้อขึ้นไม่ค่อยดี การเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อทำให้นิดเดียวจะขึ้นร่วมห้องไหมยายทองใสพิมพ์หนึ่งมาแม่เล็กพิมพ์หนึ่งค่ะ ไม่พร้อมจ้าจะมองโฆษณาคนไม่ค่อยเจอหรือยังไงนี่แหละเนาะ อ่าก็มีแม่พรชนกแนะนำว่าเปิดห้องตัวเองเลยว่างั้นเนาะ สวัสดี เอ ไอ สวัสดี Facebook สวัสดีชาวเรียวสวัสดี ชาวฮีเตอร์สวัสดีพี่ๆน้องๆไม่ขาดเนาะ เราจะไม่ไปไหน เพราะว่าเรารักที่จะทำงาน รักที่จะ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แสดงว่าอ่าคอมเมนต์แม่ไม่ขึ้นอีกแล้วนะนี่นะ ค่ะ ยืนยันตัวตนมาเปิดค่าการมองเห็นด้วย กับ เอ ไอ อ่าเดือนที่สามเดือนเมื่อกี้นี้ก็ไม่ขยับไม่ขยับ มานิดนึงมานิดเดียว อันนี้ก็มาคุณยายทองใสบอกค่ะขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะยายทองใส อ่า มานะคะพิมพ์หนึ่งมาพร้อมไหมพร้อมไหมแม่เล็กพร้อมไหมใครใครพร้อมพิมพ์หนึ่งค่ะ จะเชิญเข้าร่วมในห้องนะคะ ใจจังเลยนะ มีสาวพันปีกำลังรับชมอยู่เนาะ สาวพันปีมา นี่ ขออภัยเด้อขึ้นไม่ค่อยดี อ่าการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อทำให้นิดเดียว จะขึ้นร่วมห้องไหมยายทองใสพิมพ์หนึ่งมาแม่เล็กพิมพ์หนึ่งค่ะ ไม่พร้อมจ้าจะมานะคะพิมพ์หนึ่งมาพร้อมไหมพร้อมไหม แม่เล็กพร้อมไหมใครใครพร้อมพิมพ์หนึ่งค่ะ จะเชิญเข้าร่วมในห้องนะคะ นี้ ต่างคนต่างก็ค่อยๆทยอยออกอืมทยอยออกไป แต่ถามว่าเพื่อนๆข้างนอกเรามองโฆษณาคนไม่ค่อยเจอหรือยังไงนี่แหละเนาะ ก็มีแม่พรชนกแนะนำว่าเปิดห้องตัวเองเลยว่างั้นเนาะ